เดอะ แรบบิท แยกทางสมิธดันโค้ชบอยคุมทัพชั่วคราว หลังจากทำผลงานได้อย่างย่ำแย่จนตกลงมาอยู่อันดับ เก้า ของตารางคะแนน สำหรับทัพเดอะ แรบบิท บีจี ปทุมยูไนเต็ด ภายใต้การคุมทัพของโค้ช DNA อย่างแมทธิว สมิธ กุนซือชาวออสเตรเลีย จนมีกระแสเรียกร้องจากแฟนให้ปลดเฮดโค้ชชาวออสซี่รายนี้ผู้หวังให้เกิดการเปลี่ยนแปลงภายในทีมล่าสุดทีมดังจากย่านคลองสามก็อดรนทนไม่ไหวตัดสินใจปลดแมทธิว สมิธ กุนซือหนุ่มวัย สี่สิบ ปีจากตำแหน่งเฮดโค้ชหลังเกมที่ทัพเดอะ แรบบิทเปิดบ้านพ่ายทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด ศูนย์ประตูต่อหนึ่งเมื่อวานที่ผ่านมา โดยขยับขึ้นไปรับตำแหน่งประธานเทคนิคของสโมสร พร้อมกับดันโค้ชบอย ศุภชัย คมศิลป์ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนขึ้นมารับตำแหน่งรักษาการหัวหน้าผู้ฝึกสอนแทนสำหรับแมทธิว สมิธเข้ามารับคุมทีม บีจี ปทุมยูไนเต็ดตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสอง โดยมีผลงานคุมทัพเดอะ แรบบิททั้งหมด ยี่สิบ เกมรวมทุกรายการ ชนะ เก้า เสมอ สอง แพ้ เก้า นัด ขณะที่ผลงานในฟุตบอลถ้วยเข้ารอบรองชนะเลิศรีโว่คัพ ส่วนช้าง เอฟ เอ คัพตกรอบ แปด ทีมสุดท้าย ซึ่งเหตุผลในการปรับตำแหน่งครั้งนี้นอกจากจะทนกระแสเรียกร้องจากแฟนบอลไม่ไหวแล้ว ผลงาน ห้า นัดหลังสุด บี จี พี ยู ยังไม่ชนะใคร รวมถึงเกมล่าสุดที่เปิดบ้านพ่ายทีมร่วมจังหวัดอย่าง ทรู แบงค็อก จึงน่าจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้บอร์ดบริหารหมดความอดทนกับกุนซือรายนี้ ด้านโค้ชบอยศุภชัย คมศิลป์กุนซือรักษาการผู้ที่จะเข้ามาแบกรับความกดดันและแก้ไขสถานการณ์ของทีม มีดีกรีเอไลเซนมาหมาดๆเป็นอีกหนึ่งตำนานนักเตะของทัพเดอะ แรบบิทซึ่งค้าแข้งมากับทีมตั้งแต่สมัยเป็นธนาคารกรุงไทย หลังแขวนสตั๊ดในปี สองพันสิบเจ็ด ก็ขยับมาเป็นผู้ช่วยโค้ชในถิ่น บี จี Stadium ตั้งแต่นั้น นอกจากนี้ยังเคยมีประสบการณ์เป็นผู้ช่วยโค้ชเชียงใหม่ เอฟ ซี ซึ่งต้องมาติดตามกันว่าการเข้ามาของโค้ชบอยครั้งนี้จะแก้ไขสถานการณ์ของทีมได้มากน้อยแค่ไหน รวมถึงความกดดันที่รออยู่ทั้งจากแฟนบอลและบอร์ดบริหารสโมสร น่าจะเป็นบทพิสูจน์ของโค้ชบอยว่าเขาพร้อมหรือยังกับตำแหน่งอันร้อนระอุนี้ และที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือการสรรหาเฮดโค้ชคนใหม่ในถิ่น บี จี Stadium ว่าใครดีพอที่จะเข้ามารับงานเป็นคนต่อไป